สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีเข้าสู่ ช่องบชน5 Channel นะครับ วันนี้ก็ ออกมาปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเข้ามาแล้วก็
ออกมาปฏิบัติหน้าที่อยู่
ทักทายกันคุยกันเด้อคุยกันเด้
แถวๆนะครับแถวๆ
อ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ เฝ้าระวังเหตุอยู่นะครับ ก็ได้รับคำสั่งนะครับ ได้รับคำสั่งว่า จะมี บุคคลที่ไม่หวังดีนะครับเนาะไม่หวังดี
FC ทำไมเงียบคะ FC ทำไมเงียบคะ
ในบ้านเมืองนะครับ ผู้ไม่หวังดีในบ้านเมืองที่ว่าจะ สร้างความไม่สงบนะครับ ก็เลยได้รับคำสั่งมาให้เฝ้าระวังอยู่ แถวพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ เป็น พื้นที่ที่มีการจัด ชุมนุมหรือว่า ประท้วงนะครับชุมนุมประท้วงเกี่ยวกับ เรื่องการเมืองนะครับ ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วครับก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ วันนี้ วันที่ วันพระใหญ่นะครับ ได้รับสายรายงานมาว่าจะมี เหตุป่วนนะครับเหตุป่วนอยู่แถวๆอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ ช่วงนี้ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังปกติดีนะครับเนาะ ไม่มีอะไร วันนี้ ดูจะเงียบๆนะครับ มันก็เงียบทุกวันแหละครับช่วงนี้เพราะว่า หลังจาก4 ทุ่มไปแล้วนะครับก็น่าจะเงียบวันนี้นะครับ 3-4 ทุ่มนะครับ จากมาตรการ ของรัฐบาลนะครับ พรกฉุกเฉินนะครับเนาะ ทุกคนก็ทราบดีนะครับเนาะว่าเว้นระยะห่างนะครับ หยุดการแพร่เชื้อนะครับเนาะ ตอนนี้ก็มีเชื้อมาใหม่นะครับ เป็น ต่อเนื่องจากโควิด -19 นะครับก็คือโรคราดำนะครับเนาะ เป็นการนำ เป็นการ แพร่เชื้อ สายพันธุ์ใหม่นะครับจากอินเดียเนาะ ทุกคนก็น่าจะทราบดีนะครับเนาะก็ มา ชี้แจงมาแถลงบอกเพื่อนๆว่าเนาะ ให้ระวังนะครับเนาะให้ระวังให้เซฟตัวเองครับออกไปไหนมาไหนก็ ครับใส่แมสนะครับใส่แมส ให้ถูกวิธีนะครับเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะครับเชื้อโรคต่างๆจะมาจากทางไหน นะครับเนาะว่ามันจะมาจากทางไหนมาจาก สถานที่ที่ว่ามีคนพลุกพล่านนะครับเนาะ อาจจะมีเชื้อแพร่กระจายเยอะนะครับเราก็หลีกเลี่ยงครับเราหลีกเลี่ยง ในการเข้าไปณจุดตรงนั้นนะครับเนาะ ครับ แมส นะครับใส่ให้ถูกวิธีนะครับอย่าไปใส่ใต้จมูกครับหรือว่าอยู่ใต้คางนะครับ มันไม่ได้ช่วยป้องกันโรคอะไรได้เลยนะครับเนาะ ครับแมสต้องใส่ให้ดีนะครับถูกวิธีถูกหลักนะครับถึงจะปลอดภัยนะครับ หยิบจับสิ่งใดหรือว่าภาชนะไหนนะครับ ต่อจากคนอื่นโดยเฉพาะเที่ยวห้างเดิน เข้าช็อป เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเนาะก็ เจลล้างมือนะครับก่อนสัมผัสหน้าสัมผัสตัวเรานะครับเมื่อเราไปจับภาชนะ สินค้าต่างๆนะครับอาจจะมีการ แพร่เชื้อหรือว่านะ เชื้อตกค้างอยู่ในภาชนะนั้นๆสินค้านั้นๆนะครับเนาะ เราก็ต้องป้องกันตัวนะครับ ให้มันปลอดภัยที่สุดสำหรับ ในตัวเรานะครับเนาะ เกิดแล้วถ้าเกิดติดเชื้อแล้วมันก็ ลำบากนะครับเนาะ อย่างเช่น ไหนจะค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับค่ารักษานะครับเนาะ ทุกวันนี้ก็หากินก็ฝืดเคืองลำบากนะครับ ข้าวของเครื่องใช้นะครับอาหารการกินการอยู่ก็แพงมากนะครับช่วงนี้แพงนะครับเนาะ คนต่างจังหวัดก็อาจจะ ประหยัดกว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับเนาะ หาผักหาปลาหรือว่าก็หาของป่า ได้รับประทานนะครับก็ประหยัดไปอีกทางหนึ่งนะครับ แต่สำหรับคนในกรุงเทพแล้วครับ ออกจากบ้านก็ต้องเสียเงินเสียทองแล้วนะครับเนาะ ก็ลำบากนะครับยังไงก็รักษา สุขภาพนะครับดูแลสุขภาพ กันให้ อยู่รอดปลอดภัยนะครับให้ผ่านไปได้นะครับเนาะ ช่วยๆกันนะครับ ป้องกันนะหยุดเชื้อ นะครับเนาะ ครับวันนี้ก็ เฝ้าระวังอยู่ครับตอนนี้อยู่แถว อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับเนาะอยู่ฝั่งไหนก็น่าจะมองออกนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหน อยู่แถวแถวกรุงเทพนะครับผ่านมานะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ YouTube น้องใหม่ยังไงก็ ฝาก FC ฝากเพื่อนๆช่วยดูคลิปนะครับให้ด้วยนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ